สวัสดีค่ะ ต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่ไอเดียลงทุนนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อพูดคุยสรุปภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐกันค่ะ หลังปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา อ้างอิงข้อมูลจาก Investopedia นะคะ ดูเหมือนว่าตลาดจะผันผวนนะคะ ปิดแบบผสมผสานกันไปเลย ดัชนีหลักๆ ก็เคลื่อนไหวต่างกัน
ครับผม ใช่เลยครับ
ท่ามกลางปัจจัยเรื่องเออความตึงเครียดในตะวันออกกลาง แล้วก็เรื่องความเห็นของเฟดก่อนหน้าที่ตลาดหยุดด้วยนะคะ วันจูนซีดอะค่ะ
ครับ เป็นช่วงที่นักลงทุนจับตาหลายปัจจัยพร้อมกันเลยครับ
เรามาดูตัวเลขปิดตลาดกันก่อนดีไหมคะ
ได้เลยครับ
Dow Jones Industrial Average ปิดบวกเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
แต่ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่สิคะ ลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ NASDAQ Composite ก็ลบเหมือนกันค่ะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ผมก็คือ มีทั้งบวกทั้งลบในวันเดียว
ใช่ค่ะ แล้วถ้าดูทั้งสัปดาห์ล่ะคะ ภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ถ้าดูทั้งสัปดาห์ดาวกับ NASDAQ ก็ยังบวกได้นิดหน่อยครับ แต่ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเอ่อถือว่าติดลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นการติดลบสัปดาห์ที่ สอง ติดต่อกันแล้วครับ
อ๋อค่ะ สัปดาห์ที่ สอง แล้ว
ครับผม ความเคลื่อนไหวที่มันสวนทางกันแบบนี้ก็สะท้อนความรู้สึกที่หลากหลายของนักลงทุนณตอนนี้ครับ ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือเรื่องความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ที่ทุกคนก็เอ่อจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดมาก
ค่ะ เรื่องนี้ยังน่ากังวลอยู่จริง ๆ
แล้วก็มีผลพวงจากที่เฟดออกมาให้ความเห็นก่อนหน้าด้วย ถึงแม้จะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับ แต่ก็เอ่อมีการปรับเพิ่มคาดการณ์เงินเฟ้อ แล้วก็ลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจลง
อืม ก็เป็นสัญญาณที่ต้องจับตาเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ บวกกับราคาน้ำมันที่มันแกว่งตัวไปมาเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนเข้ามาในตลาดอีก
ถ้าพูดถึงประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ที่คุณว่าตะกี้นี้ มีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคะ เรื่องอิสราเอลอิหร่าน
ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่บ้างครับ ล่าสุดคือประธานาธิบดีทรัมป์ตัดสินใจเลื่อนการตัดสินใจเรื่องปฏิบัติการทางทหารร่วมกับอิสราเอลต่ออิหร่านออกไปอีก สอง สัปดาห์
อ๋อ เลื่อนออกไปก่อน
ไม่สำเร็จนะครับ ยังล้มเหลวอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลออกมาเตือนด้วยว่า ความขัดแย้งครั้งนี้อาจจะยืดเยื้อได้
โห ฟังดูยังไม่คลี่คลายง่าย ๆ เลยนะคะ
ครับผม ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันส่งผลต่อราคาน้ำมันโดยตรงเลยครับ
ยังไงคะ
คือตอนต้นสัปดาห์ราคาเบรนท์มันพุ่งขึ้นไปแรงเลย แต่พอมีข่าวว่าสหรัฐอาจจะพยายามผลักดันให้เกิดการเจรจา ราคาก็ปรับลดลงมาประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ลงมาอยู่แถวแถว เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
อ๋อ ก็ลงมาพอสมควรนะคะ
ครับ ก็พอช่วยคลายกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่อาจจะเกิดจากราคาน้ำมันพุ่งไปได้บ้าง แบบว่าชั่วคราวนะครับ แต่ก็ยังเป็นความเสี่ยงที่ตลาดมองข้ามไม่ได้อยู่ดี
แล้วทางฝั่งตลาดพันธบัตรล่ะคะ อัตราผลตอบแทนเป็นยังไงบ้าง
อัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ Treasury Yields ส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงครับ ตัว สิบ ปีลดลงไป หนึ่ง basis point อยู่ที่ สี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยครับ
มาดูที่หุ้นรายตัวกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่น่าสนใจคือกลุ่ม Magnificent Seven ที่ปกติจะนำตลาดนะคะ
ครับ กลุ่มนี้คนจับตาเยอะ
แต่รอบนี้ส่วนใหญ่ปรับตัวลงนะคะ ทั้ง Microsoft Broadcom Nvidia Amazon Meta Alphabet
ใช่ครับ ลงกันหลายตัวเลย
มีแค่ Apple ตัวเดียวที่บวกสวนขึ้นมาได้ต้อง สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆเนี่ยส่วน Tesla นี่ปิดไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ Apple นี่แข็งแกร่งทีเดียว
มันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นกลุ่มเทคใหญ่ ๆ เหล่านี้คะทำไมส่วนใหญ่ถึงลง
เออมันก็เป็นภาพสะท้อนความกังวลเรื่องการเติบโตในภาพรวมเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเจาะลึกลงไปในแต่ละบริษัทเนี่ย ก็มีเรื่องราวเฉพาะตัวที่ขับเคลื่อนราคาหุ้นอยู่ อย่างฝั่งที่ปรับตัวลงแรงๆ ก็มี Accenture หรือ เอ ซี เอ็น นะครับ ร่วงไปเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่ารายได้จากกำไรจากธุรกิจ เอ ไอ จะออกมาดีกว่าคาดนะ แต่ว่าตัวเลข Bookings หรือยอดคำสั่งซื้อใหม่เนี่ยมันต่ำกว่าที่คาดการไว้ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าบริษัทต่างๆ อาจจะเริ่มแบบว่าชะลอการใช้จ่ายกับพวกบริษัทที่ปรึกษาลง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
หรืออย่าง Albemarle ตัวย่อ เอ แอล บี ผู้ผลิตลิเธียมรายใหญ่ ก็ลงไป สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์อันนี้เพราะว่าทาง ยู บี เอส เขายังคงมุมมองระมัดระวังต่อตลาดลิเธียมอยู่ บอกว่ายังมีภาวะอุปทานล้นตลาดกดดันราคาอยู่ครับ
ค่ะ ตลาดลิเธียมยังดูเหนื่อยๆนะคะ
ครับผม ส่วน Steel Dynamics หรือ เอส ที แอล ดี ก็คาดการกำไรต่ำกว่าคาด ทาง KeyBanc ก็เลยปรับลดราคาเป้าหมายลง หุ้นก็เลยลงไป สามจุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วที่ลงหนักสุดๆเลยก็คือ Smith and Wesson ครับ เอส ดับเบิลยู บี ไอ ดิ่งไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โห เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ หลังจากที่รายงานผลประกอบการออกมากำไรกับรายได้ลดลง แล้วก็ยังเตือนด้วยว่ายอดขายอาจจะชะลอตัวลงอีก เพราะว่าผู้บริโภคระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น
แสดงว่าถึงแม้ เอ ไอ จะเป็นกระแสที่มาแรงมาก ๆ แต่ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมก็ยังกดดันหุ้นหลาย ๆ ตัวอยู่นะคะ
ถูกต้องครับ มันยังเป็นปัจจัยที่ต้องพิจารณาอยู่
แต่ก็มีหุ้นที่ปรับตัวขึ้นสวนกระแสได้ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีหลายตัวที่น่าสนใจเลย อย่าง Kroger ซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ ตัวย่อ เค อาร์ เนี่ย พุ่งขึ้นไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โห เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ทำไมคะ
ผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดครับ แล้วก็ยังปรับเพิ่มคาดการณ์ยอดขายสาขาเดิมทั้งปีด้วย
อ๋อ ดีเลยค่ะ
หรืออย่าง Builders First Source ตัวย่อ บี แอล ดี อาร์ ก็บวกไป เจ็ดจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่า Wedbush จะลดราคาเป้าหมายลง แต่เขาก็ยังคงคำแนะนำ Outperform ไว้อยู่
ค่ะ
ส่วน CarMax หรือ เค เอ็ม เอ็กซ์ ที่ขายรถมือสอง ก็บวกไป หกจุดหกเปอร์เซ็นต์อันนี้กำไรดีเกินคาด แล้วก็ยอดขายรถยนต์ขายปลีกก็เพิ่มขึ้นด้วย
อืม ตลาดรถมือสองยังไปได้ดีนะคะ
ครับผม นอกจากนี้ก็มี Mondelez เจ้าของขนม Oreo นะครับ เอ็ม ดี แอล แซด บวกไป สามเปอร์เซ็นต์หลังจาก Wells Fargo เขาปรับเพิ่มอันดับความน่าลงทุนกับราคาเป้าหมายให้
ค่ะ
แล้วก็ Darden Restaurants เจ้าของ Olive Garden กับ Longhorn ตัวย่อ ดี อาร์ ไอ ราคาหุ้นนี้ทำสถิติสูงสุดใหม่เลยนะครับ เพราะยอดขายแข็งแกร่ง แล้วก็ประกาศซื้อหุ้นคืนด้วย
โห มีแต่ข่าวดีเลยนะคะสำหรับกลุ่มนี้
ครับ เป็นกลุ่มที่ผลงานโดดเด่นในวันนั้น
แล้วกลุ่มที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีล่ะคะ เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากกฎหมาย Genius Act ด้วย
ใช่แล้วครับ กฎหมาย Genius Act ที่เอ่อพยายามจะเข้ามาวางกรอบกำกับดูแล stablecoin เนี่ย ดูเหมือนว่าจะส่งผลบวกต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทำให้หุ้น Circle หรือ ซี อาร์ ซี แอล ซึ่งเป็นผู้ออก stablecoin รายใหญ่ พุ่งขึ้นไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม แล้วก็ Coinbase หรือ COIN แพลตฟอร์มเทรดคริปโตชื่อดังก็บวกตามไปด้วย สี่เปอร์เซ็นต์
ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ ส่วนตัว Bitcoin เองซื้อขายอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็ปรับลงเล็กน้อยจากระดับสูงสุดในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมา
และอย่างวีซ่าล่ะคะ เห็นว่าก่อนหน้านี้ราคาลงจากข่าวนี้เหมือนกัน มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับวีซ่าหรือตัว V เนี่ย บทวิเคราะห์จากแหล่งข่าวที่เราดูมา ก็ชี้ไปที่แนวรับสำคัญนะครับ บริเวณ สามร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบแปด
ส่วนแนวต้านก็มองไว้ที่ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์
ครับ
อ๋อ ค่ะ ก็เป็นกรอบที่น่าจับตาดูนะคะ
ครับผม
นอกจากนี้ยังมีข่าวอื่นๆ อีกเล็กน้อยด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ อย่าง Home Depot ตัวย่อ HD ก็ยื่นข้อเสนอซื้อกิจการ GMS ซึ่งข่าวนี้ก็ดันราคาหุ้น GMS พุ่งไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ แรงมาก
แล้วก็ Tesla หรือ TSLA นอกจากจะมีข่าวเรื่องเตรียมเปิดตัว Robotaxi ที่ทาง Wedbush เขาคาดว่าจะเพิ่มมูลค่าบริษัทได้มหาศาล อาจจะแตะ สอง ล้านล้านดอลลาร์ได้เลยเนี่ย
โอ้สองล้านล้าน
ครับ ก็ยังมีข่าวว่าไปเซ็นสัญญาสร้างโรงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ในจีนด้วยครับ
โอ้เทสลานี่มีข่าวเข้ามาเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ มีความเคลื่อนไหวตลอด
สรุปแล้วภาพรวมตลาดตอนนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ มีหลายปัจจัยผสมปนเปกันไปหมดเลย
ครับผม ซับซ้อนทีเดียวครับ มีทั้งปัจจัยมหภาคอย่างเรื่องเออความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เราคุยกัน ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ ทิศทางดอกเบี้ยที่ก็ยังอยู่ แล้วก็ผสมกับปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความต้องการ เอ ไอ ที่ยังดูแรงอยู่ สวนทางกับภาพรวมการใช้จ่ายที่ดูเหมือนจะระมัดระวังมากขึ้น หรือผลกระทบจากกฎระเบียบใหม่ๆ อย่างในวงการคริปโตที่เพิ่งเห็นกันไป
ค่ะ
มากที่สุดในการกำหนดทิศทางตลาดกันแน่
อืม
จะเป็นความเสี่ยงระดับโลก หรือจะเป็นนโยบายภายในประเทศอย่างเรื่องอัตราดอกเบี้ย หรือว่าจะเป็นผลประกอบการแล้วก็ข่าวของบริษัทต่างๆ เอง
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่าปัจจัยไหนจะขับเคลื่อนตลาดต่อไปสำหรับการเจาะลึกข้อมูลจาก Investopedia ในวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลกันวันนี้ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนไม่มากก็น้อยนะคะ ลองนำคำถามสุดท้ายไปขบคิดกันต่อดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะ แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ